สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ วันนี้เพนก็จะพามาทำน้ำสมุนไพรใช้เองค่ะ แก้ปวดเข่าอาการปวดเข่าหรือว่าปวดหลัง ก็ช่วยบรรเทาได้ดีค่ะ วันนี้เพนก็จะใช้มะกรูดห้าลูกและ เม็ดลำไยค่ะ เราจะใช้เฉพาะเม็ดลำไยค่ะ เม็ดลำไยก็ประมาณสองกรัมค่ะสองกำมือของเรานี่ค่ะ เราจะใช้เฉพาะเม็ดมันแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเหล้าขาวค่ะ แล้วก็ขวดโหลสำหรับดองค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะมาเอาเนื้อลำไยออกค่ะ เราเอาเฉพาะเม็ดค่ะ เราก็แกะออกแบบนี้เลยค่ะ แกะได้แบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะนำเม็ดลำไยไปทุบอีกรอบค่ะ ก็จะนำเม็ดลำไยมาทุบค่ะ ทุบให้พอบุบๆก็พอค่ะ เราจะทุบแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เพนก็จะทุบให้เสร็จค่ะ ถ้าใครมีครกหินก็สามารถตำใส่ครกหินได้เลยค่ะ พอเราทุบเม็ดลำไยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาหั่นมะกรูดค่ะ เป็นชิ้นบางๆค่ะ วันนี้เราจะใช้มะกรูดห้าลูกค่ะ เพนจะไม่แกะเม็ดออกค่ะ เราจะดองทั้งเม็ดไปเลยค่ะ อาการปวดเข่าเป็นอาการที่ทรมานมากค่ะ ถ้าใครไม่เจอไม่ไม่ประสบปัญหากับตัวเองจะไม่รู้เลยค่ะ ค่ะ เพราะว่าเพนก็ประสบปัญหามาแล้วค่ะ ปวดเข่ามากเลยค่ะ เวลาเรานั่งยองๆก็นั่งไม่ได้ค่ะ เพราะน้ำหนักตัวของเราเยอะเยอะเกินไปค่ะ น้ำหนักตัวของเพนอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเก้าค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแปดสิบเก้าแล้วค่ะ เราก็ ลดน้ำหนักด้วยแล้วก็ ใช้สมุนไพรตัวนี้ทาด้วยค่ะ ก็บรรเทาได้ดีค่ะ พอเราหั่นมะกรูดเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำไปดองเลยค่ะ เราก็จะนำเม็ดลำไยที่เราทุบพอบุบๆค่ะ ลงมาใส่ขวดโหลเลยค่ะ เราก็จะใส่มะกรูดที่ หั่นเป็นชิ้นบางๆลงไปค่ะ เพนก็จะเทเหล้าขาวลงไปให้ทั่วมะกรูดของเราเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอครบเจ็ดวันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบค่ะ ว่ามะกรูดและเม็ดลำไยที่เพนดองไว้ค่ะ เขาจะมีน้ำสีเป็นแบบไหนค่ะ เดี๋ยวเจ็ดวันมาเจออีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเราดองครบเจ็ดวันค่ะ น้ำของมะกรูดและเม็ดลำไยก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าเราดองครบหนึ่งเดือนขึ้นไปค่ะ น้ำลำไยก็จะเปลี่ยนสีเข้มขึ้นตามระยะเวลาการดองค่ะ ตอนนี้ดองได้เจ็ดวันค่ะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ด้วยค่ะ เราจะเทน้ำหรือตักเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำค่ะ ออกมาแบบนี้ค่ะ หรือใครต้องการกรองด้วยผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ จากนั้นค่ะเพนก็จะใช้สำลีชุบลงไปในน้ำแบบนี้เลยค่ะ ชุบให้ชุ่มๆแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าวันนี้เราปวดตรงตรงข้อแขนตรงนี้ค่ะ เราก็จะทาลงไปเลยค่ะ เวลาทาก็จะรู้สึกเย็นๆค่ะ ส่วนที่ทาค่ะ สมมติว่าเราจะทาเป็นข้อแขนตรงนี้ค่ะ หรือว่าเป็นหัวเข่าค่ะ ก็ทาได้ค่ะ เราจะทาแบบนี้เราจะไม่นวดนะคะ กลิ่นของน้ำหมักก็จะไม่เหม็นไม่ฉุนจนเกินไปค่ะ มีกลิ่นหอมของมะกรูดค่ะ ก็มีกลิ่นแอลกอฮอล์นิดนึงค่ะ เวลาเราทาก็จะรู้สึกเย็นๆด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ